โอเคนะครับ ก็มา EP 1 เมื่อกี้ EP 0 นะครับ ก็ พิมพ์ Node.js นะครับ แล้วก็เข้าไปเว็บไซต์ Node.js นะครับ en นะครับเราโหลดนะครับ LTS นะครับ เราไม่โหลดตัวเวอร์ชัน19.5 มาที่เป็น current ปัจจุบันนะ เราโหลด ตัว LTS มานะครับ โหลดกด ดาวน์โหลดปุ๊บเข้าไปก็จะ ได้ Node.js ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะตัวนี้เลย เสร็จแล้วเราก็รันเลยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปปุ๊บ run next นะครับของผมที่จริงผม install ไปแล้วนะครับ ก็มันก็จะถามว่าเปลี่ยนแปลงนู้นไหมนะครับแล้วก็ไม่เอาแล้วก็อัตโนมัติลืมไป เช็คปุ๊บ ปึ๊บ โอเคนะครับปื๊ดเข้าไปเรียบร้อยครับ เสร็จปุ๊บเรียบร้อยแล้วกลับมาที่ ปุ๊บ อันนี้เป็น PowerShell นะครับ มันก็จะไปทำการดาวน์โหลดมาปั๊บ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  เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็ควรจะโหลดไว้นะครับ ถ้าอยู่ในสายนี้คงหนีไม่พ้น Node.js นะครับ แล้วก็เอามาใช้งานนะครับ อย่าลืมนะครับ เวลาเราเข้าพวก DOS mode หรือว่า PowerShell หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือ Command Line เนี่ย พยายามให้อยู่ในลักษณะของ admin นะครับ โอเค อันนี้ก็ปล่อยให้มันดาวน์โหลดไปนะครับ อาจจะนานหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยว stop วิดีโอไว้นะครับ เดี๋ยวตอนมาเสร็จแล้วเดี๋ยวมาว่ากันนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็รันเลยนะครับ คัดคลิกในโหมดของแอดมินเหมือนกัน Command Prompt นะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปดูนะครับ cd backslash นะครับ cls clear นะครับ พิมพ์คำว่า node นะครับลบ v นะครับลบ v มันจะฟ้องมาเวอร์ชัน18.13 คือเมื่อกี้นั่นเองนะครับ ถ้า เราไม่มั่นใจนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ อันนี้คือเราได้ Node แล้วอ่ะเดี๋ยวจะมี EP 3 4 ต่อไป อันนี้คือเมื่ออันแรกนะครับจะเป็น ตัว Nalog นะครับ อันที่ 2 จะเป็น Node.js นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะมาดูพวกไทม์ไลน์ Beacon นะครับกันนะครับ